ลุยโจทย์การแต่งบทร้อยกรองครับผมข้อหนึ่งครับข้อใดไม่ใช่สัมผัสในของกรสุภาพหรือกรแปดนะครับดังนั้นครับข้อใดใช่ข้อนั้นจะผิดนะครับสัมผัสระหว่างคําใช่ครับเป็นสัมผัสในนะครับเพราะนั้นจึงผิดนะไม่บังคับสัมผัสใช่ครับไม่บังคับสัมผัสนะครับ สัมผัสในเป็นสิ่งที่ไม่บังคับนะครับเพราะนั้นข้อนี้จึงผิดนะครับถ้าข้อ1และข้อ2ผิดข้อ4จึงผิดครับข้อที่ถูกต้องก็คืออะไรครับสัมผัสระหว่างบทไม่ใช่สัมผัสในนะครับสัมผัสระหว่างบทไม่ใช่สัมผัสในนะครับไปดูซิคำอธิบายนีครับสัมผัสได้สัมผัสใน,สมในหมายถึงอะไร สัมผัสที่อยู่ในวรคเดียวกันนะครับอาจจะเป็นสัมผัสพยัญชนะหรือสัมผัสสละกก็ได้นะครับทําให้ก่อนเนี่ยไพ่ล้อมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้บังคับนะครับมาดูตัวอย่างครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะอ่าสัมผัสในแบบสัมผัสสละก่อนนะครับของสุนทรพูดนะครับพระไพมณีนะนะครับเด็กๆก็จะได้เข้าใจได้ง่ายๆเลยนะครับเอออันนี้นะไปเลยครับ แมนใครรักรักมางชังชังตอบให้รอบขอบคิดอ่านนาานรู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนี่ครับมีสัมผัสสละอะไรบ้าง ตัวเล็กไปนิดรักกับรักชังชังรอบครอบอ่านกับหลานไรกับไม่สู้กับรู้รอดกับยอดเห็นไ,ไหมครับเล่นสัมผัสในหมดเลยเอาไปดูต่อเลยดีครับสัมผัสในแบบสัมผัสพยัญชนะบ้างนะครับไปดูตัวอย่างนะครับก็มาจากอา๋อ วันในคดีพระไพมณีเหมือนเดิมนะครับของบรมครูสุนทรภูสุนทรูนะครับเอาไปดูสิจงติดตามไปเอาไม่เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรีพอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตาเห็นไหมครับมีอะไรบ้างที่สัมผัสพยัญชนะกันก็คือเป็นพยัญชนะตัวเดียวกันนะครับที่อันนี้เล่นตอเต่านะครับติดกับตามเท้ากับเถิดโอเคนะใกล้เคียงกันนะครับเสดกับคำว่าสำ แดงกับคําว่าด,ดีเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างนะครับเด็กๆครับข้อใดกล่าวถึงกอนสุภาพได้ถูกต้องนะครับกรสุภาพหรือกรแปดนะครับนี้เป็นคําถามของข้อ2นะครับเอาไปดูเลยสิกรสุภาพต้องมีลักษณะอย่างไรบ้างกอนสุภาพมีบังคับสัมผัสระหว่างบทถูกต้องกอนสุภาพหนึ่งบท มี4ี่วรรคถูกต้องกรอนสุภาพ1นึ่งวรรคมี7ถึง9ก้าคำนะีครับก็อาจจะน้อยกว่า8นิดหนึงตรงกลางนี้คือ8นะครับเขาเขาเลยเรียกว่ากรอน8ปดโอเคไหมแต่ก็นะครับอนุโลมให้เป็น7จ็ดคำก็ได้นะครับหรือเป็น9ก้าคำก็ได้นะครับเพราะนั้นเมื่อหนึ่งสอง สทั้ง3มตัวเลือกถูกต้องเด็กๆทำไงครับถูกต้องถูกข้อนี่ครับเออนะไปดูซิว่าผมได้เขียนเพิ่มเติมไว้อย่างไรบ้างนะครับนี่ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับมีวักอะไรบ้างนะครับอา้าวอันตัวแรกเลยตัวแรกเลยมีเรื่องของอะไรบ้างครับกลอนบท1มี4ี่วัก วักแรกคือวักสดับวักสองคือวักรับวักสามคือวักรองวักสี่คือวักส่งมามส่งไปให้อีกอีกบทหนึ่งโอเคนะครับอ้าวแต่ละวักมีเจ็ดถึงเก้าคำแต่ที่ยมคือ8ปดคำนั้นจึงเรียกว่าเป็นกรแปดนั่นเองนะครับนี่แหละเป็นฉันทลักษณ์ของกอนสุภาพนะครับ สันทลักษณ์ของกนสุภาพนะครับอ่าตรงนี้นะเอาแเราไปดูสิเยอะมากเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมเกะสดับเห็นไหมนี่สระสดับ,ดบหนึ่งรับสองรองสาทรงสโอเคนะครับข้อ3ครับข้อใดไม่ใช่นะครับดเด็กๆไม่ใช่นะไม่ใช่งานเขียน ประเภทร้อยกลองทั้งหมดนะครับไม่ใช่นะเพราะนั้นข้อใดใช่ข้อใดใช่งานเขียนประเภทร้อยกลองข้อนั้นผิดกาบเป็นร้อยกลองไร่เป็นร้อยกลองข้อนี้จึงผิดโครงเป็นร้อยกลองฉันก็เป็นร้อยกลองดังนั้นตัวเลือกข้อที่สองจึงผิด ตัวเลือกข้อที่สามครับเพลงพื้นบ้านเป็นร้อยกลองลิลิลก็เป็นร้อยกล่องนะครับดังนั้นตัวเลือกข้อนที่สามนี่นะผิดนะครับตัวเลือกข้อที่สี่ถ้าเป็นร้อยกลองทั้งหมดนี่คือคือผิดหมดเลยไม่มีข้อถูกนะอ้าวไปดูสิกลอนแปดหรือกลอนสุภาพเป็นร้อยกล่องแต่สารคดีครับสารคดีเป็นร้อยแกลวร้อยแก้วนะครับ บทความนะนะครับเพราะฉะนั้นเอาละข้อนี้ก่อนแปดเนะี่ยโอเคเป็นร้อยกรองใช่ไหมแต่สารคดีเนี่ยครับเป็นร้อยแก้วดังนั้นข้อนี้จึงถูกนะครับเราไปดูซิว่าสารคดีเป็นวรรณกรรมประเภทใดนหครับสารคดีเป็นวรรณกรรมร้อยแก้วที่มุ่งเน้นนะครับให้ผู้อ่านเนี่ยได้สาระความรู้นะครับได้ความคิดและความ เป็นจริงนะครับสอดแทกความเพลิดเพลินเล็กๆน,น้อยน้อยนะอาจจะเป็นสารคดีเกี่ยวกับปลาสารคดีสัตว์ทะเลใต้น้ําลึกนะครับอ,อย่างไรก็ตามครับเราสามารถเขียนเป็นเชิงอธิบายก็ได้เขียนเป็นเชิงวิจารณ์ก็ได้หรือเป็นเชิงแนะนําก็ได้หรือเป็นเชิงสั่งสอนก็ได้นะครับข้อ4ี่ครับ อุปมาโวหารในโครงสี่สุภาพบทนี้เป็นการเปรียบเทียบข้อใดครับมาอ่านพร้อมกันเลยนะอเด็กๆเ,เตรียมปิดหูได้เลย <c oughs> นี่ครับเพราะไพ่ไพ่เลาะมาก <c oughs> นะครับอา้าวความรักเหมือนโรคาบันดานตาให้มืดมนไม่ยินและไม่ยนอุปสรรคคาดใดๆ ความรักเหมือนโคทึกกำลังคึกผิ่ขังไว้ก็รอดออกจากข้อไปบอยอมอยู่ณที่ขังนะค่ะอันนี้ครับเป็นการเปรียบเทียบอะไรประมาโวหารนะนะครับความรักนี่ตรงนี้เลยผมสังเกตแล้วความรักกับโลคาพยาธิความรักนะครับ กับโลกหลายต่างๆต่อไปความรักกับโคถทึกนะครับเออนะแค่นั้นเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เทียบเคียงกับสิ่งที่เหมือนเหมือนกันโอเคนะครับความรักกับโลกหลายความรักกับโคถทึกน้านะครับไปดูข้อหนึ่งเซเปรียบเทียบโดยการนําคําพังเพยมาเปรียบเทียบกันมาเทียบเคียงกันอา้าวผิดนะ อนนี้ไม่ได้กล่าวถึงคำพังเพยนะครับเปรียบเทียบโดยการนำตัวเลขมาเทียบเทียงกันไหนจ๊ะตัวเลขไหนก้อนอา่าไม่มีนะครับอา้าวผิดนะต่อไปเปรียบเทียบโดยการนำสิ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันมาเทียบเทียงกันคำว่าเหมือนเหมือนจะตรงข้ามกันได้อย่างไรล่ะเออเนี่ยคะ่ะเพราะฉะนั้นข้อตัวเลือกข้อที่สามก็ผิดอีกแล้ว ไปดูตัวเลือกข้อที่สี่ครับเปรียบเทียบโดยการนำสิ่งที่เหมือนกันสองสิ่งมาเทียบเทียงกันถูกต้องเลยเพราะมันมีคำว่าเหมือนนะครับนั่นก็คือความรักเหมือนโลค่าความรักเหมือนโคถึกนั่นเองครับผมข้อ5ครับโครงสีสุภาพบทนี้จัดเป็นโวหารประเภทใดครับรักกันอยู่ขอบฟ้าเขาเขียว เสมือนอยู่หอแห่งเดียวรวมห้องชังกันบ่อแลเหลียวตาต่อกันนาเหมือนขอบฟ้ามาป้องป่าไม้มาบังโอ้น้ำตารืน้นน้ำตารืน้นน้ำตารื้นกันเลยทีเดียวผมชอบผมผมชอบบทนี้เป็นการส่วนตัวมากนะครับชอบมากเลยครับ อันนี้เป็นโครงสี่สุภาพที่เรียกว่าเป็นอุปมาโวหารนะครับอุปมาโวหารเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้ครับเปรียบเทียบาจากสิ่งที่เหมือนกันโอเคนะครับเพื่อให้มองเห็นเป็นภาพโอเคนะเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันนะครับให้ให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนหรืออาจจะเปรียบเทียบกับสิ่งที่ตรงข้ามกันก็ได้ เดี๋ยวผมจะออธิบายให้ฟ mm ัง hmm. นี่รัะตรงนี้ครับเด็กๆครับรักการอยู่ขอบฟ้าเขาเขียวคือสมมุติว่าเป็นคนสองคน,ร,กกร,น,คน,คนรักกันนี่คนสองคนรักกันนี่เป็นผู้ชายน,นี่เป็นผู้หญิงนะเออรักกันน่ะจุ๊บแบบไกลอ่ะไกลอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บไกลอ่ะนะ่ครับแต่นี้ครับเสมือนอยู่หอแห่งเดียวร่วมห้องถ้ารักกันนะ่ะ ไกลก็เหมือนใกล้เว้ยเออไกลก็เป็นยังไงก็เหมือนไกลนะคะเออเอ้ยตารื่นนะคะไกลก็เหมือนไกล๋ย่มาดูอีกอีกอีกอกอกช่วงหนึ่งแต่ถ้าชังกันครับคือเกลียดกันใช่ไหมชังกันบ่แลเหลียวตาต่อกันนะ เกลียดกันเนี่ยไม่มองกันเลยไม่มองตากัน,นเออเนี่ยครับเกลียดกันนะแม้แต่อยู่ใกล้โอเคไหมแม้แต่อยู่ใกล้กันครับอยู่ใกล้กันก็เหมือนเป็นไงครับเหมือนอยู่ไกลจ้าเห็นไหมเนี่ยครับเพราะเป็นไงครับเหมือนขอบฟ้ามาป้องป่ามัน ขอฟ้ามาป้องอยังไม่พอมีป่าไม้มาบังอีกโอ้โหนี่ครับนี่ครับอุปมาโวหารนะนะครับโอ้นะภาษาอังกฤษเรียกอะไรครับซ i m i l e นะครับอา้าวจบแล้วเรื่องนี้